วิชาข่ายเพชรพระเจ้า 5 พระองค์ เป็นวิชาป้องกันตัว ป้องกันคุณไสย เอาพระเวทบทนี้ไปท่องก่อนนอน หรือเสกของกินเพื่อป้องกันคุณไสย ก่อนใช้ให้ระลึกถึงพ่อพราหมณ์สุทโธ คาถาว่าดังนี้ นะ กูจะกันทั้งผีตายโหงและตายห่า โม กูจะกันทั้งหน้าและทั้งหลัง พุทธ กูจะกันทั้งนั่งและยืน ทา กูจะกันทั้งหลับและทั้งตื่น ยะ กูจะกันทั้งกลางคืนและกลางวัน ยะทาพุทโมนะ สารพัดศัตรู วินาศสันติ กะหะชาหะ นะ กูจะกันทั้งผีตายโหงและตายห่า โม กูจะกันทั้งหน้าและทั้งหลัง พุทธ กูจะกันทั้งนั่งและยืน ทา กูจะกันทั้งหลับและทั้งตื่น ยะ กูจะกันทั้งกลางคืนและกลางวัน ยะทาพุทโมนะ สารพัดศัตรู วินาศสันติ กะหะชาหะ นะ กูจะกันทั้งผีตายโหงและตายห่า โม กูจะกันทั้งหน้าและทั้งหลัง พุทธ กูจะกันทั้งนั่งและยืน ทา กูจะกันทั้งหลับและทั้งตื่น ยะ กูจะกันทั้งกลางคืนและกลางวัน ยะทาพุทโมนะ สารพัดศัตรู วินาศสันติ กะหะชาหะ นะ กูจะกันทั้งผีตายโหงและตายห่า โม กูจะกันทั้งหน้าและทั้งหลัง พุทธ กูจะกันทั้งนั่งและยืน ทา กูจะกันทั้งหลับและทั้งตื่น ยะ กูจะกันทั้งกลางคืนและกลางวัน ยะทาพุทโมนะ สารพัดศัตรู วินาศสันติ กะหะชาหะ นะ กูจะกันทั้งผีตายโหงและตายห่า โม กูจะกันทั้งหน้าและทั้งหลัง พุทธ กูจะกันทั้งนั่งและยืน ทา กูจะกันทั้งหลับและทั้งตื่น ยะ กูจะกันทั้งกลางคืนและกลางวัน ยะทาพุทโมนะ สารพัดศัตรู วินาศสันติ กะหะชาหะ นะ กูจะกันทั้งผีตายโหงและตายหา โม กูจะกันทั้งหน้าและทั้งหลัง พุทธ กูจะกันทั้งนั่งและยืน ทา กูจะกันทั้งหลับและทั้งตื่น ยะ กูจะกันทั้งกลางคืนและกลางวัน ยะทาพุทโมนะ สารพัดศัตรูวินาศสันติ กะหะชาหะ นะ กูจะกันทั้งผีตายโหงและตายหา โม กูจะกันทั้งหน้าและทั้งหลัง พุทธ กูจะกันทั้งนั่งและยืน ทา กูจะกันทั้งหลับและทั้งตื่น ยะ กูจะกันทั้งกลางคืนและกลางวัน ยะทาพุทโมนะ สารพัดศัตรูวินาศสันติ กะหะชาหะ นะ กูจะกันทั้งผีตายโหงและตายหา โม กูจะกันทั้งหน้าและทั้งหลัง พุทธ กูจะกันทั้งนั่งและยืน ทา กูจะกันทั้งหลับและทั้งตื่น ยะ กูจะกันทั้งกลางคืนและกลางวัน ยะทาพุทโมนะ สารพัดศัตรูวินาศสันติ กะหะชาหะ นะ กูจะกันทั้งผีตายโหงและตายหา โม กูจะกันทั้งหน้าและทั้งหลัง พุทธ กูจะกันทั้งนั่งและยืน ทา กูจะกันทั้งหลับและทั้งตื่น ยะ กูจะกันทั้งกลางคืนและกลางวัน ยะทาพุทโมนะ สารพัดศัตรูวินาศสันติ กะหะชาหะ